บางคนเคยฉลาดแสดงความคิดเห็นออกมา ก็กลายเป็นเรื่องตลกโปกฮาถ้าเป็นคนอีสานบ้านผมก็เรียกว่าบักเซียงเหมี่ยงเอาตามใจผู้มีอำนาจเลยครับนี่ตัวพลเอกประยุทธ์นี่มูเตรูตัวจริงนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมาเนี่ยว่าหากเปิดตัวแล้วกระแสของพลเอกประยุทธ์ไม่พุ่ง ขึ้นหลังจากที่นิดาโพลสำรวจ ว่ามีความนิยมทั่วประเทศเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ากระแสความนิยมของพลเอกประยุทธ์ไม่พุ่งขึ้นนะครับมันก็มีทางเดียวนะครับก็คือปักหัวลง เขาก็พยายามทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Facebook ของศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี Twitter ของศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีก็พยายาม กรมประชาสัมพันธ์ก็พยายามที่จะอัดฉีดผลงานของพลเอกประยุทธ์อัดฉีดผลงานของรัฐบาล ให้กับพี่น้องประชาชนพูดง่ายๆก็อัดฉีดเข้ามาจนมันเฝือ พี่น้องประชาชนก็เอียนแล้วตอนนี้ เขาเรียกว่ามันถึงจุด จุดตามภาษาพระที่ว่าวินาศกาเล วินาศกาเลวิปริตพุทธิ เมื่อถึงการวินาศ แปลเมื่อถึงการวินาศก็คือเมื่อถึงเวลาที่จะล่มสลายพังทลายเนี่ย วิปริตพุทธิก็คือสติปัญญาความมีศีลธรรมความมีจริยธรรมความคิดความอ่านทั้งหลายแหล่นี่ มันก็กลายเป็นเรื่องของความบ้า เป็นเรื่องของความวิปริตก็จะมีแต่เหตุการณ์ที่วิปริตเกิดเหตุการณ์ที่บ้าบอคอแตกเกิดขึ้น บางคนเคยฉลาดแสดงความคิดเห็นออกมา ก็กลายเป็น เรื่องตลกโปกฮา กลายเป็นตัววิบัติกลายเป็นความคิดหายนะกลายเป็นตรรกะวิบัติ ยกตัวอย่างบางคนเคยเป็นอาจารย์ เขียนตำรากฎหมาย คนที่เรียนกฎหมายในบ้านเมืองนี้เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ยกมือไหว้เรียกอาจารย์เรียกอาจารย์เรียกอาจารย์ เดี๋ยวนี้พอเขาเห็นชื่อเขาก็ถมถุยนะครับ เพราะมันเป็นนักกฎหมายกลับกอกไอ้ที่คุณเขียนตำรากฎหมายเขียนการใช้ดุลพินิจเขียนความมีคุณธรรมในกฎหมายนี่ สิ่งที่คุณปฏิบัติเนี่ยมันตรงกันข้ามเลย เป็นการปฏิบัติแบบกลับกอก ถ้าคนภาคกลางก็บอกว่าเป็นศรีธนญชัย ตลบตะแลงปิ้นป้อนตอแหลถ้าเป็นคนอีสานบ้านผมก็เรียกว่าบักเซียงเหมี่ยง <laughs> บักเซียงเหมี่ยงคนนี้ก็ เอาตามใจผู้มีอำนาจเลยครับ กาเป็นสีดำแท้ๆบักเซียงเหมี่ยงคนนี้ก็บอกว่าเป็นสีขาว จากแมว ผู้มีอำนาจบอกว่านั่นไม่ใช่แมวนั่นมันเป็นหมาเป็นสุนัข ไอ้เซียงเหมียงคนนี้ก็บอกว่านี่มันเป็นหมาเป็นสุนัขทั้งที่จริงๆมันเป็นแมว นี่ไงครับ คือความวิปริต การแสดงความคิดเห็นทางกฎหมายออกมาแต่ละเรื่องแต่ละราวนั่นเนี่ย พอพี่น้องประชาชนได้ยินเท่านั้นแหละครับ รากแตกรากแตนอยากอ้วก เพราะมันเป็นความบิดเบือน เป็นความกระล่อน เป็นความปิ้นป้อนตอแหลตลบตะแลง นี่เขาเรียกว่าถึงกาลวินาศแล้ว วันนี้ผมจึงตั้งหัวข้อคุยกับ ท่านที่เคารพทั้งหลายว่า จากน้องชายเพื่อน สู่หลาน ประยุทธ์ จะไปได้สักกี่น้ำ หลายคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เยาวชนคนหนุ่มสาวนี่บางทีสำนวนว่าจะไปได้กี่น้ำจะไปได้สักกี่น้ำเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยพูดกันนะครับเพราะมันเป็นภาษา ที่คนรุ่นผมก็พูดกัน คนโบราณกว่าผมก็พูดกัน คำว่าไปได้สักกี่น้ำหรือจะไปได้สักกี่น้ำมันมาจากเกมกีฬาซึ่งคนไทยสมัยก่อนชอบนั่นคือกีฬาตีไก่หรือกีฬาชนไก่ และก็กีฬาชกมวย กีฬาชนไก่กีฬาตีไก่เนี่ยกับกีฬาชกมวยมันจะมียกนะครับ ไปถึงช่วงเวลาหนึ่งก็จะพักยก พักยกก็เอาไก่มาให้น้ำมาเอาน้ำลูบเอาน้ำเช็ดหน้าเช็ดตัวให้ดื่มน้ำ นักมวยก็เหมือนกันพักยกก็มาให้น้ำเอาน้ำมาชโลมตัวให้จิบน้ำบ้างอะไรบ้างแก้เหนื่อยเพื่อให้สดชื่นและเข้าไป ชกมวยต่อหรือเอาไก่นี่ให้มันฟื้นแล้วมันไปตีกันต่อนี่เขาเรียกว่าพักให้น้ำ คำว่าพักให้น้ำถ้า คู่ต่อสู้ชกกันแบบ ทั้งฝ่ายก็เก่งนะครับ แต่ละฝ่ายก็เก่งก็สู้กันได้ครบยก แต่ถ้าบางคู่เนี่ยไก่ชนบางตัวหรือนักมวยบางคนเนี่ย ไปไม่รอดแล้ว พักยกหนึ่งก็จะตายแล้วพอขึ้นยกสองกลับมาให้น้ำแล้วก็ไม่ไหวแล้วนี่เขาบอกว่าโอ้สภาพอย่างนี้มันจะไปได้สักกี่น้ำนั่นคือ สู้ไม่ครบยก อีกไม่นานก็โยนผ้าขาวยอมแพ้ นี่คือ ความหมายของคำว่าจะไปได้สักกี่น้ำผมจึงอธิบายกับท่านทั้งหลาย ในเหตุการณ์เอาช่วงที่สั้นที่สุดไม่ต้องไปยาวเพราะยาวพี่น้องรู้อยู่แล้ว ในช่วงที่สั้นที่สุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า จนถึงเมื่อวานท่านเห็นอะไร ไม่มีอะไรเลยที่เป็นผลบวกต่อประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีเรื่องบวกครับ ถึงแม้จะเอาเลิก การแถลงตอนเช้า แถลงกลางแจ้ง ให้ตกอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์เพื่อจะรับพลังงานจากดวงอาทิตย์เพื่อจะใช้พลังจากดวงอาทิตย์นี่เปลี่ยนแปลง หรือทำลาย ศัตรูคู่แข่งของพลเอกประยุทธ์ นี่ตัวพลเอกประยุทธ์นี่มูเตรูตัวจริงนะครับ <laughs> ทั้ง เล่ห์ทั้งกลทั้งเวทมนต์คาถา นี่พลเอกประยุทธ์นี่สายมูผมบอกท่านทั้งหลายอย่างนี้ก็แล้วกันทุกอย่างจะกำหนดเลิกผานาทีสถานที่วิธีการโทรถามโหรโทรถามหมอดูโทรถามหลวงพ่อนี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ปฏิบัติมาตลอด สายมูตัวพ่อเนี่ย แต่ผมต้องบอกนะครับไอ้เรื่องเลิกผานาทีเรื่องโหรเรื่องหมอดูเรื่อง ความเชื่อเนี่ยเราห้ามกันไม่ได้หรอก แต่การเชื่อนั้นมันต้องเชื่อ ให้มีวิจารณญาณ ไม่ใช่ว่างมงายชนิดว่า อะไรก็ตามจะต้องเป็นเรื่องของเลิกผานาทีเรื่องหมอดูเรื่องเอ่อหลวงพ่อศักดิ์เสกเลขยันไปหมดเนี่ยอย่างนี้มันก็ไม่สามารถที่จะนำพี่น้องประชาชนได้นะครับ มันก็จะเข้าไปสู่ยุค พ่อมดเมอร์ลินเข้ามาควบคุม กษัตริย์บนเกาะอังกฤษ บริหารโดย การชี้นำของพ่อมดหมอผี <laughs> ในอดีตก็มีแล้วครับก็ล่มสลายไปไง หรืออย่าง ยุคร่วมสมัยเนี่ย รัสปูตินเนี่ย ถ้าท่านทั้งหลายเนี่ยฟังผมจบแล้วไปฟังเพลงนะ รัสปูติน เป็นพ่อมด ที่ใกล้ชิด กับราชินีของพระเจ้าซา นิโคลัส จะทำอะไรจะทำยังไงจะบริหารประเทศยังไงใครทรยศใครหักหลังเนี่ย ใครเป็นศัตรูนี่ ไม่ได้คิดจากสมองตัวเองนะ ต้องกำหนดจากพ่อมด ต้องกำหนดจาก ผู้ที่กุมทางจิตวิญญาณรัฐปูตินควบคุม การบริหารจัดการประเทศ รัสเซียในสมัยนั้นจนกระทั่งรัสเซียนี่ล่มสลาย ครอบครัวของพระเจ้าซานิโคลัสทั้งราชินีด้วยเนี่ย ถูก พรรคบอลเชวิก ฆ่าล้างครอบครัว ยี่สิบกว่าคนนะครับลูกเด็กเล็กแดงนี่ฆ่าหมดเลย นั่นไงครับการบริหารที่งมงายการบริหารที่ไม่ยึด หลักของเหตุและผล มันต้องยึดหลักของเหตุและผลยึดความเป็นจริงนะครับไม่ใช่โมเตลูอย่างเดียว